สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีมิถุนหรือว่าเมถุนนั่นเองนะคะ ซึ่งชาวราศีมิถุนนะคะคือผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ เป็นดวงโดยรวมขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ แม่หมอจะพยายามพูดให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ พอดีมีคอมเมนต์มาว่าแม่หมอพูดช้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าดวงความรักของชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ราชินีถ้วย จัสติก หนึ่งไม้เท้า จัดเมนต์ ราชินีนะคะไม้เท้า The Emperor สองไม้เท้า ราชาเหรียญ 10ถ้วย 6ไม้เท้า เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Major Arcana กันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไพ่ Major Arcana นะคะ Judgment The Emperor นะคะ แล้วก็ Justice คุณจะมีความมั่นคงนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะคุณจะมีความชัดเจนนะคะ คุณจะมี ทั้งความมั่นคงทั้งความซื่อสัตย์ทั้งความยุติธรรมนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ Justice ไพ่ของการ balance นะคะไพ่ของการ ต่างฝ่ายต่างรักกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างดูแลนะคะ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็พวกคุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะ ได้ อาจจะ ได้พานะคะแฟนของคุณคนของคุณนะคะไป ให้แนะนำให้เพื่อนรู้จักให้ญาติพี่น้องได้รู้จักก็ได้นะคะไพ่จัดเม้นนะคะ หรือไม่ก็ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณจะได้เจอคนถูกใจนะคะ จีมเพลเลอร์นะคะคนที่ สำหรับคนโสดนะคะคุณอาจจะได้เจอชาวต่างชาติต่างภาษานะคะต่างถิ่นคนที่ต่างถิ่นแดนไกลกับคุณ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นบุคคลในเครื่องแบบก็ได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็น ระดับผู้จัดการนะคะระดับหัวหน้าเลยทีเดียวนะคะ คนคนนี้มีความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาอาจจะ มีอายุเยอะกว่าคุณอีกนิดนึงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันนะคะไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ราชินีถ้วย คุณเป็นคนที่มีความรักนะคะความรักเต็มเปี่ยมจริงๆนะคะถ้วยหมายถึงความรัก ความสัมพันธ์ความรู้สึกนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความรักให้กับตัวเองมีความรักให้กับคนรอบข้างนะคะถ้าคุณเป็นคนถ้าคุณมีคนรักนะคะคุณจะได้ดูแลนะคะแฟนของคุณนะคะดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันถึงเวลาแล้วนะคะที่พวกคุณนะคะ จะได้ประกาศนะคะ ว่าคนคนนี้คือแฟนของคุณนะคะ คุณจะได้พาแฟนของคุณนะคะคนรักของคุณนะคะไปให้ เพื่อนนะคะให้ญาติพี่น้องนะคะได้รู้จักหรือไม่ก็คุณมีเกณฑ์ที่จะได้มั่นหมายนะคะได้มั่นหมายกันนะคะ ราชินี ไม้เท้านะคะ ถ้าสำหรับใครนะคะที่เป็นรักทางไกลนะคะ คุณนะคะ เขาอยู่ในใจของคุณคุณนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลาเลยคิดถึงช่วงวันเวลาที่ดีด้วยกันนะคะ ปัญหาต่างๆมีเข้ามาไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ปัญหาก็คือความห่างนั่นเองนะคะความห่าง แต่พวกคุณนะคะก็มีเวลานะคะที่จะพวกคุณในเดือนนี้นะคะ พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เติมเต็มความหวานให้แก่กันนะคะเติมเต็มความสัมพันธ์ให้แก่กัน สร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้แก่กันนะคะ ไพ่10ถ้วยนะคะไพ่ของ ความรักนะคะความ มอบความรักให้แก่กันนะคะ10เต็ม10เลยทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงการดูแลนะคะห่วงใยเอาใจใส่นะคะอยากให้เขามีความสุขอยากเห็นเขามีความสุขนะคะ สำหรับบางคนบางท่านนะคะที่ คนทางไกลนะคะคุณรอ ไพ่ของการรอคอยนะคะ ไพ่ของการรอคอย3ใบเลยทีเดียวนะคะรอคอยที่จะพบเจอกันนะคะรอคอยที่จะได้อยู่ด้วยกันรอคอยวันนั้นนะคะที่จะ ได้ เปิดเผยนะคะได้ เปิดตัวนะคะ ถึงความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ และความรักของพวกคุณครั้งนี้นะคะเป็นความรักที่จริงใจนะคะที่ซื่อสัตย์นะคะมีแต่ความซื่อสัตย์ ให้แก่กันนะคะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ มันคอยดูแลนะคะซึ่งกันและกันเขาอยากทานอะไรนะคะก็ พยายามเรียนรู้นะคะว่า เขาชอบทานอะไรไม่ชอบอะไรนะคะเขาชอบเที่ยวที่ไหนเขา ชอบใส่เสื้อสีอะไรแต่งตัวสไตล์ไหนนะคะพวกคุณพยายามที่จะเรียนรู้กันนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะมีความมั่นคงมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของ ช่วงท้ายเดือนนะคะพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกัน มีความมั่นคงนะคะให้แก่การสร้างความมั่นคงนะคะ The Emperor Judgment นะคะ คุณพยายามที่จะ สร้างแล้วก็สื่อสารว่าคุณนะคะจริงใจกับคนของคุณมากแค่ไหนนะคะ คุณลงมือทำนะคะเพื่อที่จะให้เขา ได้รู้ว่ารับรู้ว่าคุณรักและจริงใจกับเขามากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ Passion พวกคุณมี passion ต่อกันมากๆนะคะ โหยหานะคะ ขออภัยนะคะโหยหาซึ่งกันและกัน มีความ passion นะคะมี passion มีความต้องการนะคะซึ่งกันและกันมากเลยจริงๆนะคะ Release your ex ปลดปล่อยอดีตนะคะ ถ้าสำหรับใครนะคะที่ ก่อนหน้านี้นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะ จบลงนะคะ เลือกที่จะ ห่างกันนะคะ ถ้าสำหรับใครเลือกที่จะห่างกัน ของอาจจะมีปัญหาด้วยปัญหาต่างๆนะคะ ใดๆก็ตาม ขอให้คุณนะคะได้ปลดปล่อยอดีต แล้วขอให้คุณได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้เริ่มต้นใหม่ กับตัวเองนะคะ อาจจะกับตัวเองหรือไม่ก็ เปิดนะคะ เปิดโอกาสให้ บุคคลอื่นเข้ามานะคะ Love yourself first ไพ่นางฟ้าบอกว่าขอให้คุณรักตัวเอง ก่อนที่คุณจะรักคนอื่น ขอให้คุณรักตัวเองให้เป็น เหมือนไพ่ ตัวตนของคุณนะคะ ราชินีถ้วย คุณเป็นคนที่มีความรักนะคะ ให้กับทั้งให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับบุคคลอื่น คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆ คุณเป็นคนที่อ่อนโยน จิตใจอ่อนโยนนะคะ มีเมตตานะคะ มีความรักให้กับทุกคนนะคะ มีความหวังดีมอบให้กับทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะผ่านการเจ็บปวด อาจจะ ยังไม่สมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ต่อไปนี้นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นนะคะ กับตัวเอง คุณจะกลับมารักตัวเองนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ พวกคุณมี passion มีความต้องการต่อกันมากๆ และความรักของพวกคุณนะคะ ก็เป็นความรักที่ดีที่ซื่อสัตย์ที่มีแต่ความมั่นคงนะคะ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ ยังไงนะคะ ขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ขออภัยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ มีรักที่ดี รักที่จริงใจ รักที่ซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็สมหวังในความรัก มีรักดีๆนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ